ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเรียงกันให้ดูนะครับนะสำหรับตัว Yaris Hatchback นะครับตัว 5 ประตู 3 คันนะครับ3 คัน 3 สีนะบอกเลยว่ามีทุกรุ่นทุกสไตล์นะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับสีเทาแลมโบครับหน้าตัว Hammerhead นี่ครับหน้าสวยๆเข้าใหม่นะครับกับป้ายทะเบียนเชียงราย ตัวนี้เป็นตัว 1.2 ตัว Smart นะครับปี 2023 เลขไมล์หมื่นเดียวเท่านั้นครับกับราคา 489,000 นะครับส่วนคันนี้รถปี 2022 ครับ 1.2 Sport Premium สีเทาดำตัวท็อปนะครับปี 2022 เลขไมล์50,000 เท่านั้น ใครอยากได้ติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับส่วนคันนี้ครับ 1.2 Sport นะครับปี 2022 เหมือนกันแต่เลขไมล์40,000 นะครับราคา 439,000 นะครับมีทุกรุ่นแน่นอน ใครอยากได้ไว้คันไหนสามารถติดต่อมาได้ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพเนาะผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศ ส่วนรายละเอียดทั้ง 3 คันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเลยครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับบอกเลยว่ายาริสที่นี่เข้าใหม่ไม่ต่ำกว่า 50,000 ทั้งนั้นครับเกือบ 100% นะครับแล้วก็มีให้เลือกมากกว่า 60 คันแน่นอนใครอยากเข้ามาสามารถมาติดต่อได้หรือใครอยาก walk in เข้ามานะครับสามารถ walk in เข้ามาได้เสรีไทย 18 แยก 1 เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเข้ามาแล้วจะมีพนักงานต้อนรับบอกว่ามาหาแมนน้อยบอกเลยว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมนี่เหนือๆอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญปล่อยรถมา 200-300 คันแล้วครับ ลูกค้าผมจะบอกอะไรสักอย่างนึงนะครับเต็นท์ผมติด1ใน 3 ของประเทศเรื่องคุณภาพไว้ใจได้นะครับและที่สำคัญผมมีไฟแนนซ์มากกว่า 10 สถาบันครับการเงินมีให้เลือกแน่นอนนะสถาบันหลัก5 Leasing อีก 5 นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมคันแรกก่อนเลยนะครับนะสำหรับคันสีดำตัวนี้ครับ 1.2 Sport ปี 2022 ครับเลขไมล์40,000 เท่านั้นครับกับราคา 439,000 ทะเบียนมุกดาหารนะครับเข้าใหม่แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากก่อนหน้านี้ครับประมาณไม่เกินเดือนนะ3 อาทิตย์ก่อนผมก็ขายคันสีดำไปนะครับเป็นสีขายดีอีกสีหนึ่งนะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลยนะครับด้านหน้าก็เป็นตัว 22 แล้วเรียบร้อยไฟด้านหน้าเป็น LED บวกกับ Daytime นะครับกันชนด้านหน้านะครับไม่มีอ้าแน่นอนนี่ผมให้ดูก่อน ล้อแม็กสีสวยนะครับแม็กปัดเงาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับยาง Bridgestone ครับ สวยไหมล้อแม็กบอกเลยว่ารอยปีฟุตบาทแทบไม่มีตัวยางปี 2022 แล้วเรียบร้อยครับภายในซุ้มล้อ ตัวโช้คครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติครับสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้กระจกเข้าไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยกันสาดมีให้ครบจบนะครับ ถือว่าแจ่มนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างครับรอยลักยิ้มไม่มีแน่นอน นี่ครับรถเกรด A นะครับและที่สำคัญครับด้านหลังสเกิร์ตของแท้จากทางโรงงานแล้วเรียบร้อยกล้องถอยชัดๆมีที่ปัดน้ำฝนให้แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะครับประมาณ 7,500 8,000 นะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกคันหนึ่งนะครับด้านหลังกว้างขวางแน่นอนหัวน็อตนี่คมกริบ นะครับผมให้ดูก่อนหัวน็อตโอ้โหน่าสวยมาก นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าแจ่มถือว่าโอเคเลยนะ คันนี้ยังไงก็คุ้มครับรถปีใหม่ไมล์น้อยครับไมล์แค่ 40,000 เท่านั้น ด้านในกว้างขวางแน่นอนใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับนะ4ใบพื้นที่เหลือด้วย และที่สำคัญครับ ด้านในอุปกรณ์คู่มือครับนะอุปกรณ์เติมลมครบจบครับ โอ้โหหาได้ที่ไหนครับ หรือใครอยากขึ้นมาชมรถได้ขึ้นมาได้เลยนะครับผมมีแบบว่าไม่เช็คเครดิตได้ด้วยนะอยู่นี่ผมมีไฟแนนซ์นั่งรอทำเคสเลยนะครับนะสามารถเข้ามาแล้วติดต่อกันได้นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างทั้งซ้ายและขวารอยลักยิ้มแทบไม่มี กระจกของแท้จากทางโตโยต้าผมเดินดูให้รอบคันแล้วได้ของแท้ทั้งหมดนะครับ ด้านในนะให้ดูก่อนโอ้โหนะครับ สภาพตัวเบาะครับไม่ขาดไม่ยุบตัว นี่เลยนะ ใครอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเหมือนกันนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับ 0634078822 โทรหาผมได้โดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอของแท้จากทางโตโยต้าครับ ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ โอ้โหนะเบาะ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเทาแลมโบนะเทาแลมโบนี่ขอไว้เป็นสุดท้ายนะครับ ขอไว้เป็นสุดท้ายนะ นะครับ ตัวนี้เลขไมล์48,631 กิโลเมตร ยังไงก็คุ้มครับ หน้าจอสวยๆ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็หน้าจอของแท้จากทาง Toyota ครับ มีให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่ครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ โอ้โห แค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับบลูทูธได้ครบจบแน่นอนนะ สภาพหลังคาด้านบน ตัวไฟสว่างไสวแบบนี้ครับ นี่นะ มีกระจกให้ โอ้โหนะครบจบเหมือนกันเนาะแดชบอร์ดสวยๆนะครับ นะครับ โอ้โห สำเนามีให้ครบนะ ตัวนี้คุ้มๆนะ แล้วก็มีในส่วนของ auto run นะ ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มีในส่วนของ auto run นะครับ กันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะในส่วนของคอนโซลตรงกลางครับนะ ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลย นะครับ DC 2โวลต์มีมาให้ ใครอยากได้ของแถมอะไรสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอีกหนึ่งคันนะ มาเดี๋ยวเรามาชมคันตัวท็อปกันนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปปี 2022 แล้วเรียบร้อยนะครับนะสำหรับตัวนี้ 1.2 Sport Premium ครับ ปี 2022 สีเทาดำครับ ใครตามหาตัวท็อปสีเทาดำอยู่ห้ามพลาดเลยเลขไมล์50,000 เท่านั้นครับ 459,000 ครับ ผ่อน 8,500 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยจบแน่นอน 4 ปีดอกเบี้ยต่ำสุดครับนะ2.39 กับป้ายทะเบียน 4495 ป้ายทะเบียนสระบุรีเข้าใหม่เหมือนกันสำหรับคันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนนะครับ ด้านหน้าก็เป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะครับนะ daytime แจ่มๆไฟตัดหมอกครบจบครับล้อแม็กเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ตัวนู้นนะครับนับจะเป็นปัดเงาเห็นไหมครับ จะเป็นปัดเงาสลับดำนะครับ สลับดำแบบสลับซี่นะครับนะส่วนตัวท็อป ล้อแม็กจะแตกต่างนิดนึงคือปัดเงารอบนอกครับ ก็ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นเก็บระหว่างการชนไม่มีอ้าแน่นอนครับสันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าสวยเลยสีเทาดำด้วยกระจกเป็นสีดำนะครับสีดำจากโรงงานนะไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะครับ นี่เลยนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้คันนี้เข้าใหม่แล้วเรียบร้อย นะครับ นี่ครับรอยลักยิ้มไม่มีแน่นอนใครอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังสเกิร์ตของแท้จากทางโรงงานเหมือนกันคันนี้ผ่อนประมาณ 8,500 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยครับรถใหม่ๆไม่น้อยๆผมแนะนำคันนี้ครับได้ตัวท็อปด้วยได้สีหายากด้วยและก็ได้ชื่อของเพชรยนต์ด้วยนะออกรถที่นี่บอกเลยว่าคุ้ม ได้รถดีกลับบ้านซื้อไปไม่ต้องลุ้นว่าไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆและที่สำคัญครับด้านหลังกว้างขวางแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ท็อปนะครับจะมีในส่วนของ หน้าจอนะหน้าจอบันทึกด้านหน้าด้านหลังของแท้จากทางโตโยต้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับต้องมีให้ลูกค้านะครับต้องมีให้ลูกค้าไม่มีไม่ได้กล้องถอยชัดๆนะครับสติกเกอร์60 ปีจากทางโตโยต้าให้แล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลย นี่ครับ ล้อแม็กสวยทั้ง4ล้อแน่นอนครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีด้านใน สวยอยู่แล้วนะครับนะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่ครับตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัว อยู่ในสภาพดีแบบนี้ครับ ใครอยากได้ก็รีบติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับและที่สำคัญ นี่ครับด้านในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยหน้าจอของแท้นะครับจากทางโตโยต้าขนาด 4.2 นิ้ว กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ครับครบจบและนี่ครับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับของแท้จากทางโตโยต้าเซ็นเซอร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนนะครับมีมาให้แล้วก็ ระบบแจ้งเตือนรถออกจากนอกเลนครบจบเหมือนกัน auto run มีมาให้นะครับ push start แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ยังไงก็คุ้มครับ นะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด อันนี้ให้ดูนะครับ เปิดรถให้ดูนะ เหยียบก่อน หน้าจอนะครับจะเป็นจอดิจิตอลฝั่งขวาเนาะด้านล่างนะครับ นี่ สวยมาก นะครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 54,845 กิโลเมตร นับ เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับ ออปชันตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับนะ Apple CarPlay ได้แน่นอนนะครับครบจบเหมือนกันนะคันนู้นก็มี 1.2 คันไหนก็ได้นะครับแค่ติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวสีเทาแลมโบกันนะครับ มา ในส่วนของไฮไลท์ของเราครับนะคือตัวนี้เลยนะสีเทาแลมโบก่อนหน้านี้เป็นตัวท็อปมานะตัว 1.2 ตัวพรีเมียม นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว 1.2 Smart ราคาเบาลงมานะครับราคาเบาลงมาหน่อยนะครับ 489,000 รถปี 23 ครับเลขไมล์หมื่นเดียวครับ ยังไงก็คุ้มครับสำหรับตัวนี้เลขไมล์หมื่นเดียวหน้า hammerhead ตัวนี้ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับตัว daytime สวยๆแจ่มๆตัวนี้ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น no black ครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆนะครับกระจกเป็นสีดำนะล้อแม็ก นี่เลย เป็นทรงใบพัดอย่างนี้ครับ เก็บระหว่างกันชนไม่มีอ้าสีเดิมรอบคันครับ ทั้ง 3 คันที่ผมถ่ายมาสีเดิมรอบคันแน่นอนครับกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อยครับสามเหลี่ยมด้านข้างคมๆคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับล้างตั้งขายพอ นะครับ นี่เลยให้ดูก่อน ยังไงก็คุ้มครับ และที่สำคัญด้านหลังนะครับเป็นลาย Kevlar อย่างนี้จากโรงงานนะครับ จากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยชัดๆป้ายทะเบียนสวยๆแต่ไม่ต้องห่วงนะครับป้ายทะเบียนต่างจังหวัดทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพทั้งหมด นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนี่เลยนะหัวน็อตนี่สวย หัวน็อตสวย เดิมจากโรงงานยังไงก็คุ้มครับนะ 489,000 คันนี้ผ่อน 8,500 ไม่เกิน 9,000 ยังไงก็คุ้มรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยดอกเบี้ยต่ำสุดครับนะ4ปี 3 ไม่ใช่ 3 ขออภัยนะครับ 2.39 นะครับนะ 2.39 คันนี้ผมเคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้คันเดียว 10 กว่านาทีนะคันเดียวกว่า 10 นาที แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะผมให้ดูก่อนนี่ครับ ด้านในจะเป็นเบาะอย่างนี้ครับด้านและพร้อมกับจุดชาร์จนะครับ นี่เลยนะจุดชาร์จ USB ครับให้มา 2 ตำแหน่ง เบาะด้านในครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะของแท้กว้างๆแบบนี้เลย ตัวแฮชแบ็กยังไงก็คุ้มกับราคานี้ผ่อนแค่ 8,500 นะครับไม่เกิน 9,000 นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย นะครับหน้าจอยกลอยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะ สีดำแบบนี้ นะครับไล่ตะเข็บสีขาว นะครับขออนุญาตนะจอยกลอยมันเป็นยังไง นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ติดตามช่องผมกดติดตามไว้เลยนะครับ นี่ครับเลขไมล์ 11,228 กิโลเมตรนะครับแล้วก็หน้าจอยกลอยแบบนี้ นะครับ กล้องถอยชัดๆนะแอร์ เปิดมาเย็นเจี๊ยบแน่นอนครับแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเคเลย นะครับแต่ในส่วนของกระจกนั้นยังเป็นตัวรองของตัวพรีเมียมอยู่นะครับแต่ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับแต่จะได้เป็นในส่วนของตัวท็อปตัวนู้นนะนี่คันนี้นะครับ 1.2 Sport Premium นะครับราคาก็จะถูกลงมานะห่างกันอยู่ 20,000 นะครับห่างกันอยู่ 20,000 สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้ นะครับคันนี้คุ้มแน่นอนเพราะว่าได้รถปีใหม่ไม่น้อยไม่แค่10,000เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็แดชบอร์ดโดยรวมนะครับผมให้คันนี้ 100% 95% แล้วกัน ล้างน่าจะสวยกว่านี้นะครับแต่สวยทั้งหมดนะผมชงนี้บอกเลยว่าป้ายแดงอายแน่นอนนะครับในระบบของ นี่ครับออปชันนะครับ auto run กันล้อฟรี push start แล้วเรียบร้อย นะครับนะสวยๆแจ่มๆเครื่องยนต์ 1.2 นะแรงม้านะครับไม่ต้องพูดถึงนะอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ประหยัดอยู่แล้ว ยาริสเป็นรถประหยัดน้ำมันติด1ใน 3 ของประเทศนะครับนะ 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับยังไงก็ประหยัดแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้เนาะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย สุดท้ายนี้ครับแมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ